ครับเราก็มาต่อกันใน การดูแลในบทที่ 6 การดูแลมารดาหลังคลอดในตอนที่2นะครับตอนนี้ก็พูดถึงว่าเมื่อเด็กออกมาแล้วเนี่ยพูดถึงเรามาดูเรื่องการร้องครั้งแรก นะฮะการร้องครั้งแรกของทารก นะครับนั้นมีความหมายอย่างไร ฮะการร้อง ครั้งแรกของทารกนั้น ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเขาได้หายใจในครั้งแรก นะสิ่งที่เรา มองกันว่ามันมีสาเหตุมาจาก เขาบอกว่าเมื่อศีรษะทารกออกมาแล้วเนี่ยแต่ตัวยังไม่ออก มดลูกก็จะหดตัวอย่างแรงใช่ไหมฮะ การเดินของเลือดในตัวทารก นะก็จะไหลไปสู่ศีรษะ ทารก นะคือเลือดเนี่ยจะไป จากตัวทารกจะไหลไปสู่ศีรษะได้อย่างติดขัด นี้สมองก็จะเกิดการขาดออกซิเจน นะก็มีผลทำให้ศูนย์ การควบคุมระบบประสาทที่บังคับการหายใจซึ่งปกติแล้วจะอยู่ในตัวก้านสมองหรือ brainstem ก็จะถูกกระตุ้นนะ ฮะก็ถูกกระตุ้นให้ทารก ถอนหายใจเข้าแรง และหายใจออกอีกจึงเกิดเสียงร้องขึ้นนั่นเอง นะ ก็หมายถึงว่า ในช่วงที่ออกมาเนี่ยเลือดขึ้นสมองเลือดขึ้นไปสู่สมองติดขัด นะเมื่อธรรมชาติของร่างกายธรรมชาติของมนุษย์หรือสมองเนี่ย เมื่อมันถูกขาดเลือดไปเลี้ยงเนี่ยมันจะมีกลไกเพื่อจะเอาอยู่รอดก็คือมันก็ไปกระตุ้นให้ศูนย์ที่ควบคุมการหายใจเนี่ยทำงาน นะฮะนั่นเอง ส่วนเหตุผลนั้นอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเมื่อทารกเนี่ยกำลังคลอด นะฮะผ่านคลอด ด้วยวิธีการจะถูกบีบรัดอยู่ตลอดเวลา นะเห็นไหมจะเกิดมดลูกบีบรัดออกมา เมื่อเกิดออกมานะเมื่อเกิดออกมาไม่มีอะไรบีบรัดร่างกายของทารก ก็จะผายออกเต็มที่ก็คือช่วงที่คลอดจะถูกบีบรัดออกเลยพอออกมาแล้วก็ไม่ถูกอะไรบีบแล้ว รู้สึก ก็ตรงนี้นั่นเองก็มีส่วนช่วยกระตุ้นให้ทารกเกิดการหายใจ อันนี้ก็พูดเหมือนตรงไปตรงมาเนาะ หรือเหตุผลอีกส่วนหนึ่งอันที่3ก็คือ เมื่อทารกเกิดออกมาผิวหนังได้รับ อากาศภายนอกท้องมารดา เพราะเวลาอยู่ในท้องมารดาอุณหภูมิของทารกก็จะเท่ากับอุณหภูมิภายในตัวมารดาด้วย แต่พอออกมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิที่ในห้องเนี่ยที่ออกจากท้องเนี่ยจะเย็นกว่าในท้อง ความเย็นนี้เองเนี่ยจึงมีเป็นส่วนที่กระตุ้น ให้ระบบหายใจเริ่มทำงาน ก็จึงเกิด การร้องออกครั้งแรกหรือเสียงร้องเกิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง หรืออาจจะเกิดจากการที่ร่างกายออกมาแล้ว นะฮะเลือดในร่างกายเนี่ยไหลผ่านสู่สมองได้อย่างรวดเร็ว นะฮะก็กระตุ้นให้ระบบประสาทต่างๆทำงานทารกก็ร้องขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเหตุผลประกอบว่าทำไมเด็กจึงร้องครั้งแรก นะครับทีนี้เรามาดูการดูแลระยะ ใน2เดือนแรกนะ1ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ใน1ชั่วโมงแรกเนี่ยเราต้องดูแลอย่างดีเพราะมันหมายถึงชีวิตเลย แต่นี้เรามาดูการดูแลในระยะ2เดือนแรกเนี่ย เวลาที่คลอดบุตรออกมาแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของร่างกายต่างๆนะก็จะเริ่มกลับสภาพ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการกลับสภาพ เรามาดูอวัยวะต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลง ฮะโดยเฉพาะเต้านมเนี่ยนะครับ ก็แต่เต้านมเนี่ยยังมีความสำคัญคือยังเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปคือเป็นการทำงานต่อไปจนกว่าเด็กจะหย่านมหรือก็ประมาณ10เดือนนู่น นะเต้านมก็จะมีบทบาทก็จะมีน้ำนมออกมาด้วยกระบวนการทางการคลอดทางธรรมชาติของเรา นะระบบจะทำให้เต้านมเนี่ยทำงานเพื่อจะผลิตน้ำนมออกมา ส่วนที่เป็นรังไข่ ก็ในช่วงนี้ในช่วง2เดือนแรกเนี่ย จะไม่มีไข่สุกและไม่มีฤดูเกิดขึ้นก็คือไม่มีเมนในช่วงนี้ ตลอดเวลาที่เด็กยังกินนมแม่ แต่บางครั้งก็ไม่แน่เสมอไป นะปกติแล้วควรจะเกิด คือถ้าเด็กยังกินนมแม่อยู่เนี่ยการดูดนมแม่เนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ ต่อมใต้สมองเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ไข่สุกเนี่ยไม่สั่งฮอร์โมนออกมา ที่จะไปกระตุ้นให้ไข่สุกนะครับ นะฮะซึ่งปกติแล้วจะต้องอาศัยฮอร์โมน FSH ก็คือฮอร์โมนที่มากระตุ้นให้การเกิดการตกไข่ ฮะแต่ในช่วงที่เด็กยังดูดนมอยู่ก็มีกลไกนะที่เข้าไปควบคุมไม่ให้ เกิดการ หลั่งฮอร์โมนมากระตุ้นให้ไข่ตกนะครับอย่างที่เราเคยเรียนกันแล้วในบทแรกๆ นี้อันนี้เขาก็พูดถึงอันนี้เป็นภาพแผนผังว่าทำไม ฮอร์โมนนั้นมีผลในการที่ทำให้เกิดการสร้าง ต่อมน้ำนมถุงน้ำนมหรือแม้แต่การดูดนมนั้นมีไงเรามาดูกัน ในภาพที่ A เนี่ยอันนี้คือเต้านม ฮะเป็นเต้านมขนาดเล็ก เล็กๆอยู่เนี่ย นี่พอโตขึ้นเป็นพอ ผู้หญิงเรา นะผู้หญิงเราเนี่ย จะเต้านมใหญ่ขึ้นเนื่องจากมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกระตุ้นให้มีการสร้างท่อน้ำนมขึ้นมา นั้นฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดมีการสร้างท่อน้ำนมขึ้นมา แล้วก็มีผลจากโปรเจสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่ง กระตุ้นการสร้างถุงน้ำนม นะโปรเจสเตอโรนนี้ก็เกิดจากรอยแผล corpus luteum นะบริเวณที่เป็นรังไข่แล้วตกลงไปก็จะสร้างให้เกิดการสร้างถุง ท่อเนี่ยเกิดจากเอสโตรเจนแต่ถุงเนี่ยเกิดจากโปรเจสเตอโรนนะฮะมีถุงน้ำนมเก็บไปด้วยแล้วส่วนท่อนี่เกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจน ทีนี้กลไกเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้ตรงนี้คือต่อมใต้สมองซึ่งมีส่วนหน้าและส่วนหลังเห็นไหมฮะมีส่วนหน้าและส่วนหลัง นะฮะ ไฮโปทาลามัสไฮโปนะฮะไฮโปทาลามัส ไฮโปก็คือ ใต้ ทาลามัสก็คือต่อม แล้วก็มีต่อมไฮโปทาลามัส ต่อมใต้สมองเราเรียก pituitary gland นั่นเองซึ่งมีส่วนหน้าส่วนหลัง นะครับ นะนี้การดูดนมของทารกนะเวลาดูดนมปั๊บจะเกิดกระแสประสาทนะครับ วิ่งย้อนไปที่ไฮโปทาลามัส นะอยู่ที่ไฮโปทาลามัสซึ่งเป็นสมองส่วนหนึ่ง ไฮโปทาลามัส ก็จะส่ง นะก็จะสั่งเรากระแสประสาท ให้มายับยั้งการหลั่งโปรแลคติน นะในส่วนหน้าเนี่ยมีการบังคับให้ ดูดให้มีการโปรแลคติน แล้วก็ตัวส่วนหน้าเองนี้ก็จะหลั่งโปรแลคตินออกมานะครับปกติแล้วจะมีตัวไฮโปทาลามัสโทษที ปกติแล้วในเวลาดูดนมเนี่ยจะไปกระตุ้นไฮโปทาลามัส นะครับแล้วก็มากระตุ้นให้ ไฮโปทาลามัสก็มากระตุ้นที่ต่อม ใต้สมองส่วนหน้าอันนี้เป็นส่วนหน้า ให้หลั่งโปรแลคตินเพื่อที่จะสร้างน้ำนม ในขณะเดียวกันต่อมใต้สมองส่วนหลังนี่ก็ทำหน้าที่หลั่งออกซิโตซิน ออกซิโตซินนี้ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดมีการหลั่งน้ำนมนั่นเอง นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเด็กดูดนมแล้วเนี่ยกระบวนการทางสมองก็จะกระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำนมออกมาด้วย นะแต่ต่อมใต้สมองแบ่งเป็นส่วนหน้าส่วนหลังก็มีแบ่งหน้าที่กันไป นะครับ การเปลี่ยนแปลงทั่วไปของมารดาหลังคลอด นะครับเรามาดูชีพจรปกติ ชีพจรก็จะปกติหรือช้าเล็กน้อยบางทีเราดูชีพจรแล้วก็ส่วนใหญ่ก็กลับมาปกติ ความร้อนในร่างกายก็ลดลงมานะครับค่อยๆลดลงมาตาม จะเหลืออยู่ประมาณ99องศาฟาเรนไฮต์ นม ดูที่เต้านมนมจะคัด นะคำว่านมคัดก็คือมันมีการคั่งตึง คั่งของน้ำนมคั่งหรือ มารวมน้ำนมมารวมกันอยู่หรือมาคั่งกันอยู่ นะครับประมาณ3วันหลังคลอดบางคนก็จะปวดเต้านมตุ๊บๆก็คือ นะมันจะมีกระบวนการที่จะทำให้น้ำนมออก นะครับความดันโลหิตก็จะลดลงทันทีหลังคลอดและเข้าสู่ปกติภายใน5วัน การถ่ายเทของเสียออกจากร่างกายก็ปรับให้ดีขึ้น ส่วนการ ถ่ายปัสสาวะ เขาบอกว่าใน3วันแรกเนี่ยจะมากกว่าปกติและจะปกติจะกลับมาใน7วัน นะ ส่วนการ การถ่ายยากและเจ็บเวลาถ่ายจะมักจะเป็นใน 2-3 วันแรก เนื่องจากอักเสบที่ช่องเชิงกรานนั่นเองอาจจะช่วง2วันแรกเนี่ยเวลาปัสสาวะออกมาแล้วจะปวด อาจจะปวดหรือเจ็บได้ นะฮะ มีการถ่ายของเสียออกทางผิวหนัง มีเหงื่อออกมากการถ่ายอุจจาระ นะฮะ บางคนก็อาจจะมีการภาวะท้องผูก ที่ติดตามมาก็ได้การเปลี่ยนแปลงของโลหิต ตัวเม็ดเลือดขาวเองเนี่ย ก็จะกลับมาเป็นปกติภายใน2วัน หลังคลอดวันที่3ก็อาจจะขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากทารกได้ ด้วยเนื่องจากมีการเลี้ยงทารกด้วยน้ำนมมารดา เม็ดเลือดแดงก็จะลดลงภายใน3วันแรก แล้วก็จะค่อยเพิ่มขึ้นจนเป็นปกติ อันนี้การเปลี่ยนแปลงในแง่ของโลหิต ส่วนการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะบางส่วน นะฮะมดลูกก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ปกติ การเปลี่ยนแปลงของขนาดมดลูกเนี่ยก็จะหดตัวทันทีเข้าสู่สภาพปกติภายในสัปดาห์ที่6นะเห็นไหมว่าต้องใช้ดูตรงนี้ฮะภายในสัปดาห์ที่6จะเห็นว่า จะต้องใช้เวลาถึงประมาณ6สัปดาห์ถึงจะเข้ามาสู่ภาวะที่ปกติ แต่การหดตัวของมดลูกนั้นจะช้ามาก ในกรณีดังต่อไปนี้อาจจะมีการหดตัวเนี่ยอาจจะช้ามากอาจต้องใช้เวลาเกินกว่า6สัปดาห์ ก็เพราะว่า อาจจะมีโลหิตนะ โลหิตที่เป็นก้อนนั้นตกค้างอยู่ในมดลูก นั้นเมื่อมันมีของตกค้างอยู่มดลูกก็ไม่กล้าหด ก็ไม่สามารถจะหดเข้ามา หดเข้ากับสภาพเดิมได้ 100% 2หรืออาจจะมีเศษรกตกค้าง เพราะฉะนั้นเวลาคลอดมาแล้วเนี่ยผู้คลอดเนี่ยก็จะต้องไปตรวจนะฮะ ไปตรวจรกดู ว่ามีส่วนที่ตกค้างหรือไม่ ทารกไม่ได้ดูดนมแม่ นะครับก็มีส่วนที่ทำให้ มดลูกนั้นหดตัวช้า หรือเกิดกรณีมดลูกอักเสบนะตัวมดลูกเกิดการอักเสบแน่นอนกระบวนการหดตัวตามธรรมชาติก็ ช้าลงไป นั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการ หดตัวของมดลูกที่ช้าเกินกว่าปกติหรือเกินกว่าสัปดาห์6สัปดาห์ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อและเส้นโลหิตของมดลูกหลังคลอดเป็นไงครับ เส้นเลือดแดงก็จะขนาดเล็กลงตอนแรกขยายใช่ไหมฮะ เส้นเลือดดำ จะสูญหายไปและกลายเป็นพังผืดเกิดขึ้นแทนที่ นะการเปลี่ยนแปลง นะครับเกิดเป็นพังผืดขึ้นแทนที่ มีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุมดลูก นะครับ เยื่อบุมดลูกส่วนบนจะหลุดภายใน10วัน นะฮะเยื่อบนแล้วก็จะปนมากับน้ำคาวปลา ส่วนแผลที่รกเกาะนั้นจะนูนสูงกว่าระดับอื่นๆ และมีโลหิตก้อนเล็กปิดอยู่ นะครับ ถ้ามีเชื้อสกปรกก็จะทำให้เกิดการอักเสบขึ้น ทำให้เกิดเป็น อาการที่เรียกว่าสันนิบาตหน้าเพลิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังคลอด3วันไม่ควรขูดมดลูก เพราะจะทำให้กำแพงเม็ดโลหิตขาวนี้เสียไป ต้องรอจนกว่าจะ2สัปดาห์แล้วจึงจะสามารถขูดมดลูกได้ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เกิดบริเวณที่ รกหลุดออกมานั้นต้องเป็นแผล นะเป็นแผลแต่ธรรมชาติก็จะมีกระบวนการซ่อมแซมอยู่มีก้อนเลือดที่มารวมตัวแข็งตัวแล้วปิดไว้ แต่ถ้ามีการติดเชื้อก็อาจจะติดเชื้อตรงส่วนนี้ เราก็ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าสันนิบาตหน้าเพลิง นะครับหรือแผนวิทยาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการ ติดเชื้อในกระแสโลหิตหรือที่เรียกว่าบาดทะยักก็ได้แต่ทางโบราณเราเรียกสันนิบาตหน้าเพลิง นะมันจะเป็น นะ มันก็ต้องระวังนะห้ามไปขูดมดลูกในตอนนี้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของคอมดลูกก็จะกลับเข้าที่ภายใน1เดือน การเปลี่ยนแปลงของช่องคลอด นะฮะช่องคลอดเองก็จะกลับปกติภายใน3สัปดาห์ มีแผลเป็นลึกๆเยื่อพรหมจารีก็ฉีกขาด แน่นอนนะ หัวลูกออกมาได้ขนาดนั้น ส่วนน้ำคาวปลาเองตัวนี้ดูนะฮะ ข้อสอบก็มักจะออกบ่อยว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำคาวปลาหลังคลอดนี่เป็นยังไง นะฮะน้ำคาวปลาเนี่ยเป็นลักษณะมีลักษณะเป็นโลหิตใส และโลหิต ก้อน แบ่งเป็น3ชนิด นะฮะ ใน3วันแรกเนี่ยจะเป็นน้ำคาวปลาสีแดง เราเรียกว่าน้ำคาวปลาแดง3วันแรกนะจะไม่ดี วันที่4ถึงวันที่7สีของน้ำคาวปลาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล ซีดๆจึงเรียกว่าน้ำคาวปลาเหลืองแดงเหลืองใน4ถึง7หลังจากวันที่7สีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับในที่สุดก็กลายเป็นสีขาว ที่เรียกว่าน้ำคาวปลาขาว หลังจากวันที่7นั่นเอง นะฮะตรงนี้จำไม่ดีนะว่า3วันแรกเป็นน้ำคาวปลาแดง4ถึง7เป็นน้ำคาวปลาเหลือง หลังจากวันที่7ก่อนจะเปลี่ยนเป็นน้ำคาวปลาสีขาวนั้นคาวปลาขาวก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนก่อน นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวในที่สุด อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นจะเห็นว่า ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณ7วัน หรือมากกว่านั้นนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นการภาพถึงการดูแลมารดา นะครับหลังคลอดเห็นไหมเด็กก็ยังอยู่แล้วแม่ก็นอนอยู่ไฟก็มีหมอตำแยนะฮะมาช่วยประคบมานวดประคบนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่บ่งบอกถึง ภูมิปัญญาของไทยโบราณเราที่สืบทอดกันมานะครับ แล้วเจอกันต่อไป ในตอนต่อไปครับผม